เห็นไหมว่าการบินไทยกำลังจะลงแอร์เอเชียอย่าเพิ่งเข้ามานะครับชนนะครับ รอดไป โอ้ย ลงแรงไปหน่อยครับ <laughs> รอต่อไปนะ ทำไงได้หน้านี้ มาแล้วครับการบินไทยของเรา มา landing ที่สนามบิน บาหลี International Airport เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้จะบินจากบาหลีไป อะไรเซลาปารังนะครับ ประเทศ อินโดนีเซียเหมือนกัน เดี๋ยวมารอรับชม เอามา การบินไทยไล่ตาม ไอไลออนแอร์แล้วมิกชนี้ <laughs> ดูสิ ทำคลิปดูที่จะหนีทันไหม ไลออนแอร์ โอ้โหมันลงไวเว้ย ทันหนีทัน ลงกันแบบติดๆกันไปเลยอย่าไปกลัวอะไร โอ้โหเอียงข้างมาเลยครับการบินไทยเรา สุดยอด ชนตูดกันไหมดูดิ ไลออนแอร์ก็ไลออนแอร์เถอะ จะหนีการบินไทยเรารอดไหมเนี่ย รอดครับรอดไม่ชนนะ รอบนี้ไม่ชนครับ พี่ก็ลงเลยคราวนี้พี่แกล้งสายการบิน ไลออนเอเชีย <laughs> Red Cap หนีการบินไทยทันไหมมาดูสิ มันลุ้นกันหน่อยมันลุ้นกันหน่อยเร็ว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  โหมันไวว่ะ ไม่ทันว่ะไล่ไม่ทัน โอ้เราลงช้าไป ไล่ไม่ทันซะแล้ว ไล่ไม่ทันเราค้างใหม่ไหม ไม่ลงรอไอ้ลำนี้ รอไอ้ Red Cap ลำนี้ไปก่อน มาดูมุมอีก มุมหนึ่งที่การบินไทยกำลังจะ landing ที่สนามบิน บาหลี International Airport ผมไม่รู้ภาษา ชื่อที่เป็นทางการเขาชื่ออะไรนะ นารุงะเหรอ งูระโงะ <laughs> งูราไล บาหลี International Airport เรียกยากครับ สนามบินนี้ มาดูกันครับ การ landing แบบ ผู้โดยสารคอเคล็ด อ้าวแล้วอันนี้มันคืออะไรเนี่ย มันสะพานหรืออะไร ไม่แน่ใจมันเป็นอะไรเนี่ย ใครรู้บ้าง หรือเป็นถนน มีถนนขวางรันเวย์ด้วยเหรอ ไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวดูเครื่องบินเราสิ โอ้ อ๋อเป็นสะพานเหรอ อ๋อเป็นสะพานอย่างนี้นี่เอง โอเค landing แล้วครับ เอียงซ้ายทีขวาทีนะ กัปตันมือใหม่ครับ
Tower Wagon Air 646 ready for departure, runway 27 IFR to Whiskey Alpha Tango Oscar.
A330
Wagon Air 646 hold short runway 27. Traffic is on the runway.
<coughs>
Lion Inter 745 number tree for landing.
นี่ครับสนามบิน
Follow the Airbus on final.
บาหลี International Airport
Wind calm, clear to land runway 27.
เขาสถาปัตยกรรมเขา สวยงามดีเหมือนกันนะ
Hold short runway 27 Wagon Air 646.
มีแล้วเนี่ยจะ take off ใช่ไหม
Clear to land runway 27 number tree Lion Inter 745.
อ้าวมาดูเครื่องบินอะไรเนี่ย เครื่องบินจอดอยู่ตรงนี้ของใคร ของสายการบิน วิสตาร่าสายการบินอะไรก็ไม่รู้ ประเทศอะไรวิสตาร่าเนี่ย เป็น International Airport ซึ่งค่อนข้างจะ มี เครื่องบินหนาแน่นนะครับ
Wagon Air 646 QNH 1013 traffic is Boeing on final. Cleared for takeoff runway 27.
<laughs> เข้าดิสแล้วไม่มีคนก็เลยไม่เข้าอ่ะเมื่อเช้านี้เข้าไปไม่มีใครคุยด้วย พี่ก็เลยไม่เข้าเลย
Clear for takeoff runway 27 Wagon Air 646.
เดี๋ยวก็กำลังจะ ออกจากเกมแล้วนะครับ รอ โดต้าแรงก่อน มีกัปตันมิกอยู่คนเดียวกัปตันวานก็ไม่คุยด้วย
536 ready for departure runway 27 IFR depart.
<laughs> อ๋อ
Wagon Air 536 hold short runway 27.
จะ เราจะไปภูเก็ตอีกแล้ว
Traffic is Airbus on the runway.
โอเค
Hold short runway 27
เท่าไหร่นะ
Air 536.
ไม่มีเวลาไปหรอก อ่าฮะ มาดูสนามบินบาหลีโอ้โห ไอ้ไลออนแอร์ลำนี้มันบินสูงจังอะ จะลงได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะลงได้นะ แต่การบินไทยเราลงได้แน่นอนครับ การบินไทยลงที่ สนามบินบาหลีเป็นที่เรียบร้อย ส่วน ไลออนแอร์ก็ go around ไปสิครับ สนามบินเขาใหญ่นะ ที่บาหลี เหมือนกับว่าจะมีเครื่องบินขึ้นด้วยนะเมื่อกี้นี้ อ๋อไม่มีนะ มีไอเชียอุ้ยต้นไม้ บัง
Tower Wagon Air 807 ready for IFR departure runway 27.
Wagon Air 807 hold short runway 27. Traffic is on the runway.
การบินไทยมาลงที่สนามบินบาหลี ประเทศ ตกลงบาหลีนี่เป็นประเทศอินโดหรือเปล่า หรือประเทศบาหลี น่าจะเป็นประเทศอินโดนีเซียนะอ้าว เอเชียหายไปไหนซะละเผลอแป๊บเดียว หาไม่เจอซะละ มาดูกันครับ ลงกันแบบผู้โดยสารคอเคล็ดไปหลายคนเลย กัปตันมือใหม่ครับบินได A321 เพิ่งมาฝึกบิน A330 เอ้ยบินได A320 นะ
Clear to land runway 27 Malindo 19 tree.
ลงแล้วครับโอ้โห เป็นไง เอียง ซ้ายทีขวาที แต่ก็ รอดครับรอดเหมือนเดิมนะครับ เครื่องบินค่อนข้างเยอะเลยที่สนามบิน ที่สนามบินบาหลีครับ การบินไทยก็ได้นำท่านผู้โดยสาร มาถึงสนามบินเป็นที่
ขอบคุณค่ะ